อีกค้อนหนึ่งไม่จ่ายออกสันนี่ แต่ว่าเหนียวแห้งจ้ะ
เฮ็ดละหมอกสิล่ะ
นี่ ออกช่วงใดกำลังแตกก็มีจ้ะ อุ้ยจะเป็นหนาด้วยสางด้วย แล้วเฮาอยู่มองแบบ อันตรายแห่งเลยพี่น้อง สวัสดีจ้าสวัสดีในวันที่18ธันวาคม66จ้ะมื้อนี้สาวเพิ่งก็สร้างกุ้งผ้าว่าตามเฮ็ดบดเฮ็ดลมคือเก่าเนาะจ้ะพี่น้องหามาดูนำกันว่าสาวเพิ่งก็สร้างกุ้งสิได้สิมันบ่จ้ะ ไปดูไปชมกันเลยจ้าพี่กัดกะภูจองนายอยคือเก่าจ้ะพี่น้องบรรยากาศ ไปกันเลยจ้า เห็นบ่จ๊ะ
อ้าวลุยเลยสาวฝน
คนเหล็กแห่งมันเนาะ
แม่นครับ การถ่ายทำนี่ยากลำบากนี่เด้อครับ
นี่ก็น้ำจ่ายสั้นๆจ้ะ
จ่ายสั้นๆอยู่น้ำติดงาใหม่บางงาใหม่เนี่ยเนาะสาวฝนเนาะ
จ้า
ถ้าลุ้นถ้าเบิ่งน้ำกันครับมื้อนี้
สิขอบ่นะ
แม่นครับสิเป็นยังไงครับ เก็บมาเลยเด้อ ครับ
อุ้ยข้างใต้ นี่บ่จ้ะ
เบิดแล้ว มือสาวฝนไปจะได้
เก็บงาบินสาวฝนเด้อ เริ่มงามเนาะมื้อนี้เนาะ
นี่แหละครับ เฮ้ยงาเพิ่นหักลงมาครับ พอแกงเลยเนาะงานี่เนาะ
นี่เองจ้ะแกงอิ่มเลยจ้ะ
<laughs>
เอาตุ่นน้ำกันเด้อว่าสาวฝนสิมาอีบ่มื้อนี้ ว่าเฮ็ดรอบนี้ออกบ่เต็มขอนบ่สุดขอนเนาะซังเนาะ
หรือว่าก็ออกเป็นบางคนเนาะสาวฝนเนาะ
แม่นจ้ะ
บางคน
สิเป็นคือกันบ่สุผู้เลยจ้ะ
ย่างใส่บักคักเลยค้อนใหญ่ๆบ่มี
บ่มี เอาจ้ะถ้าลุ้นน้ำกันอีกจ้า
ครับผมเอาครับ ตากล้องอยู่ท่าสั้นเด้อครับนี่
กล่องก็จะสิตกเลยพี่น้อง
เบ้ยสาวฝน
หมู่บ้านก็มาเป็นตุ่มเนาะ
แม่น
มันนี่เก็บได้แล้วจ้ะ
เฮ็ดก็สิออกประมาณนี้เด้อครับ
ออกเต็มค้อนเนาะ
แม่นออกบ่คักคันเต็มค้อนนี่ 3ค้อนเท่านั้นแล้วนะสาวฝน
จ้ะ
หูเหลืองเลยครับ
โอ้ยดุนละลายอีกแล้ว ข้างล่าง
จะลงพาพี่น้องเขาลงไปเบิ่ง
เราก็มาไม้เก่าไม้เดิมมาสั่งเนาะ
แม่นครับ
ภูจองนายอยจ้า FC บางท่านมันก็ถามว่าอยู่บ้านใดก็ขึ้นเขตบ้านโนนสูงบ้านแกงเรื่องจ้ะ
ผู้เพิ่นต่อกันเนาะ
นี่
ไล่ไปเรื่อยๆนำกันเด้อครับมื้อนี้
สาวฝนนี่อยู่ระหว่างกลางจ้ะ
ครับ ตามลุ้นตามเบิ่งนำสาวฝนเด้อครับมื้อนี้
สิพอเด็ดๆบ่เนาะ
แม่นเพราะว่าเห็นใบก็หลายครับ แต่ว่าก็สิมีพี่น้องเฮามาเก็บ หาอยู่หากินให้กันเนาะสาวฝนเนาะ
ผู้เพิ่นเมื่อก็มีแล้วจ้า
ครับผู้เพิ่นเมื่อบางหันก็สามตาครับผม
ก็หัวค้อนหลายเนาะ
ครับ
ขาบวบเลยจ้ะ สุดยอดเลย
ดอกงามๆเลยเนาะ
จ้ะ
อ่ะ
แต่มันหนาวเนาะ
แม่นครับ ตามลุ้นเบิ่งขอนต่อไปนำกันครับผม
อีกค้อนหนึ่งให้จ่ายออกซั่นนี่ แต่ว่าเหนียวแห้งจ้ะ
เฮ็ดละหมอกสิล่ะ
แม่น รุ่นนี้เราจะแกงแซ่บบ่เหนียว
ยำง่ายเนาะ
จ้ะ หนุ่มดีเด้อ อยู่ข้างใต้
ค่อนข้างเก็บยากเลยเด้อครับนี่
แม่นจ้ะ
นี่ครับ
ถึงขาเพิ่นสิยาวเก็บหญ้าคือเก่าจ้ะ เพราะว่าเพิ่นอันนี้เนาะ
มีอายหมอกอายควันนำเด้อครับนี่ ยังแต่เช้าอยู่ครับ ว่าตอนนี้เฮาก็อยู่ภูสูงเติบครับ
แม่น ข้างล่างสาวฝนนี่เป็นหน้าผาเลย
เดี๋ยวสิ
เฮาอยู่จ่ายภูเนาะ
ครับ พาพี่พาน้องเบิ่งอยู่ดอก
บรรยากาศ อ๋อจ้ะ
พี่ครับ ปูนครับ สั่นทิ้งหลีกลงไปเลยเด้อครับนั่น เทิงเก็บเทิงสั่นเพิ่นว่า ครับ อีกหน่วยหนึ่ง ผู้อีกลูกหนึ่งครับ ถ้าลุ้นนำกันเบิ่งเด้อครับ มื้อนี้สิฮอดบ่ภูหน่วยนั่น <laughs> หรือว่าสิเต็มตาก่อนครับผม
ออกช่วงใดกำลังแตกก็มีจ้ะ อุ้ย จะเป็นหนาเด้อสางเด้อ แล้วเฮาอยู่หม่องแบบ อุ้ย อันตรายแฮงเด้อพี่น้อง เดี๋ยวเพิ่นให้สร้างสุดเอาให้เบิ่ง พากันบุเข้ามาบ่ได้เบิ่งเลย ดูค่ะ โอ้ยเชื่อเพิ่น ปุ่มอยู่พุ่น
อิหยัง
หมากนี่
ฮะ
หมากนี่ เพิ่น
ก็ย้อนเขาว่าเขามาเก็บ
พี่น้องเบิ่งเลย ยังว่าเฮ็ดหยังวะซะ
นี่ครับ นี่ครับเห็นหมาเพิ่นนำหมดแล้วครับ มันเบิดเลยครับ
หาเอาด้วยซังเด้อ เดี๋ยว
นี่ครับ
เขาก็บุอยู่ได้ซัง
ไปแล้วครับ ลุยอย่างเดียวเด้อครับสาวฝน <laughs> เอาครับฐานลุ่นฐานเบิ่งน้ำกันต่อครับผม อ๋อครับ
พี่น้องค่ะ
เล่มไปเรื่อยๆบ่ แต่ว่าค้อนอยู่นี่บ่แม่นสิ10ค้อนอยู่ดอกครับ
หลายแห่งเนาะ
แต่ว่าบางค้อนก็บ่เกิด
กำลังแตกก็มีไป คายเสื้อด้วยจ้ะ
อ่ะยัง ค้อนนี่เกือบบินครับ ถือว่าบ่คักปานใดเด้อครับ
เป็นหลอบของเพิ่นคือสิคักมาสั่งเนาะ
แม่นครับแต่ว่าดอกบ่ต้องห่วงเลยครับ
ขาเป็นขาเลยจ้ะ
นี่ครับ
ตัวกำลังแตกนี่ จงไว้เนาะเพื่อยังเนาะ
แม่น
อันนี้คือยังบ่ค่อยเห็นคนบันไดจ้ะเห็นแต่พวกเพิ่นกลับไปแล้ว กลับแตกเด้อพุ่น คนมาหอดก็6 โมงเช้า เขาพากันกลับแล้วจ้ะ
เพิ่นว่าบ่คักปานใดรอบนี้ครับ
เมื่อรอบภาคนี่เอาสองค้อนก็พอเนาะ
แม่น
เป็นกระสอบพุ่นนะ
เตรียมสอบมา3สอบพุ่นเด้อครับอัน ย่างสวนทางเพิ่น
นี่คือเราต้องสีขาวก็จ้ะ ไหนจะเปลี่ยนมุมบ่จะไปทางพุ่น ดอกสวยแฮง แต่ว่าป่านี้ต้นแง่หลายแฮงเด้อจ้ะ จะอวบๆ นี่จ้ะจงไว้
มาครับผม มาไกลเติบแล้วครับมาพอ ความสวยความงามอีกแล้วครับเอ้ยเป็นถ้ำพระลานหินถ้ำทับโขดหินอยู่ในป่า ไปครับผมจะพาพี่พาน้องเขาไปเบิ่งเพราะว่าถ้ำนี้ เนี่ยเห็นแสงแดดเลยครับ สอดไกลเติบอยู่ดอกครับ โอน เห็นแล้วบ่ ไปเลยครับ เอ้ยครับ นี่ครับ โอ้ยหลบแดดหลบฝนได้เด้อครับถ้ำนี่ ยาวเข้าไปทางในเลยครับ จุดสอดอีกฝั่งหนึ่งเลยครับถ้ำครับผม โอ้สุดยอดแห่งครับ ลงมานี่เย็นเลยครับผม เอ้ย สอดออกมาอีกทางหนึ่งเห็นแล้วบ่เฮ้ยขอนเห็ด
เห็นคอนไว้แล้ววนหาคอนจนวิ่งพี่น้อง ลืมหมอง
หลอดทำบ่เลยลืมมองมันนี่ หลอดทำมาเด้มันนี่
ทางกลุ่มเขาไปได้เลยเฮ้
โอ้ยนี่ทำ งามทำแนมเห็นแสงแดดสอดเนาะ
งามปะข้างใน
แมนเป็นคลองยาวเลย แต่ว่าบ่มีหอหลงรอย คนมาอยู่หรือว่านี่เด้ น่าสิ
โอ้ยตำแหน่ลายปัน
หรือว่าไกลโพดบ่
โอ้ยดอกนี่ดอกแตกค่ะ
เท่านานี่คันออกมานอนเลยแล้วครับ
คนร้ายเนาะ
แม่นครับ ไปค่อยๆไปเด้
เชื่อ อันตรายแฮะ โอ้ยคิดตายอยู่บ้านหาออกห่างกัน รอบแรงเขาสิได้ปีบเอาเลยเนาะ
<laughs> ปีไปจังได
คนดิน เก็บรอบแรกคือพอเด้อเขาว่า3 กระสอบพี่เนาะ แต่ละคน
เอาครับลุ้นนำกันดีครับ
เลาะหาเล่มไปเรื่อยๆจ้ะเก็ดออกบ่คักเนาะ
แม่นแล้วครับ
เห็นอยู่ซะ
เห็นแล้วครับผม
เห็นจ้ะ ลุ้นมาได้เนาะ
แม่นแล้วครับ
ดอกสวยๆ
มาครับมาครับ กำลังออกกำลังออก
จ้ะนี่เก็บมองละ4-5 ดอก จุ่มเป็นแกงเป็นกำก็มีจ้ะแต่ละขอนบ่คือกัน แต่เพิ่นมันสิเริ่มแห้งแล้วซังนะ จ้างาน สร้างกุ้งไปเบิ่งอีกขอนจ้ะ ออกบ่หลายเด้อจ้ะรอบนี้ บ่คักปานใด จ้ะดอกสวยๆ จ้าสาวฝนพาพี่พาน้องมาสรุปยอดเฮ็ดจ้ะมื้อนี้ก็ย่างจนเมื่อยเนาะจ้ะ เฮ็ดก็ออกบ่หลายจ้ะพี่น้องนี่ ถือว่าหมานอยู่จ้ะ เกือบเต็มตาใหญ่ ได้อีกหน่อยเดียวก็เต็มแล้วจ้ะ เห็ดก็ออกค้อนละแกงค้อนละกำจ้ะ เก็บสะสมกันไป บางช็อตบางตอนก็บ่ได้ถ่ายเด้อจ้ะ บางค้อนก็น้อยแฮงก็บ่ได้ถ่ายพี่น้องเบิ่งจ้ะ จ้า ชื่นชอบคลิปนี้ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามชีวิตเห็ดในเด้อจ้า กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นำจ้า ถ้าลุ้นในคลิปต่อไปว่าสาวฝนสิได้สิหมานเห็ดหยังให้พี่น้องเบิ่งอีกจ้า สำหรับคลิปมื้อนี้ขอตัวกลับบ้านก่อนจ้า สวัสดีจ้า